หลายคนนะยังเข้าใจผิดว่าการ manifest เนี่ยหรือว่าการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันต้องอาศัยแต้มบุญนะต้องทำบุญเยอะๆต้องเป็นคนดีมากๆก่อนนะถึงจะกล้าขอถึงจะสมควรได้รับ แต่ความจริงก็คือว่า manifestation นะมันไม่ได้เกี่ยวกับแต้มบุญแต่อย่างใดนะจ๊ะแต้มบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของศีลธรรมความดีในมิติความเชื่อทางศาสนานะที่เราต้อง ทำกันอยู่แล้วนะแต่ manifestation เนี่ยมันคือกฎของจิตสำนึกนะหรือว่า consciousness นะจ๊ะ มันคือพลังของการยืนยันตัวตนหรือว่า identity นะและสิ่งที่เรายอมรับว่าเป็นความจริงจากภายใน เพราะโลกนี้นะมันไม่ได้หยิบยื่นให้เราเนี่ยในสิ่งที่เราสมควรได้รับนะมันให้เราในสิ่งที่เรายืนยันว่าเป็นของเราอยู่แล้ว คนที่รวยนะไม่ใช่เพราะว่าเขามีบุญมากกว่ามาแต่ปางใดนะแต่เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าความร่ำรวยเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเขา คนที่ประสบความสำเร็จนะก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาถวายสังฆทานมากกว่าเรานะแต่เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จและเขาปฏิเสธการมีอยู่ของความล้มเหลวนะ คนที่ถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ากรรมดีมันพลิกล็อกอะไรหรอกค่ะแต่เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนที่โชคดีและรางวัลเหล่านั้นน่ะมันเป็นของเขาอยู่แล้ว manifestation นะทำงานตาม law of assumption นะคือกฎของการสันนิษฐานใช่ไหมหรือว่ากฎแห่งการสมมุติที่เราเรียกกันนะสิ่งที่ท่านเชื่อว่าเป็นความจริงเนี่ยในโลกของท่านในจิตของท่านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจริงในโลกสามมิติของท่านเช่นกัน ถ้าท่านเชื่อนะว่าท่านมีบุญไม่พอนะบุญน้อยนะท่านก็จะสร้างความจริงแบบนั้นขึ้นมาในโลกของท่านแต่ไม่ใช่เพราะบุญนะแต่เป็นเพราะความเชื่อนั้นนั่นเองนะ manifestation นะคะมันเป็นเรื่องของพลังอำนาจของจิตนะมันไม่ใช่ระบบแต้มบุญนะไม่ใช่การแบบมานั่งขออนุญาตอ้อนวอนจักรวาลนะท่านไม่ต้องรอนะท่านแค่ต้องรู้สึกเป็นสิ่งนั้นมีสิ่งนั้นในตอนนี้เลยนะจ๊ะ